สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนกันเรื่องระยะทางระหว่างจุด2จุดในระบบพิกัดฉาก3มิตินะคะ สำหรับการหาระยะทางระหว่างจุด2จุดใดๆในระบบพิกัดฉาก3มิตินะคะให้นักเรียนสังเกตที่รูปแรกนี้นะคะรูปแรกนี้คือรูประบบพิกัดฉาก3มิตินะคะโดยมีจุด P และจุด Q สิ่งที่เราต้องการหาคือหาระยะทางระหว่างจุด P และจุด Q นะคะดังนั้นครูจะใช้วิธีการยกตัวอย่างนะคะจากรูป3มิติให้นักเรียนลองดูนะคะเช่นเดิมค่ะสีม่วงแทนแกน x สีชมพูแทนแกน y และสีขาวแทนแกน z นะคะ นี่ถ้าจากรูปก็จะประมาณนี้นะคะส่วนนี่ค่ะหลอดอันเล็กนี้นะคะครูจะแทนปลายหลอดทั้งสองข้างนี่คือปลายหลอดของจุด Q นี่คือปลายหลอดของ จุด P นี่คือ P ฝั่งนี้คือ P นี่คือ Q นะคะเพื่อเทียบกับรูปนี้ หน้าตาลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะปลายหลอดนะคะก็คือจะเป็นจุด P และจุด Q นะคะสิ่งที่ครูต้องการหาคือระยะห่างระหว่างจุด P และจุด Q นี่นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้ รูปรอยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าดูจากในรูปเนาะจากคลิปวิดีโอก็จะค่อนข้างดูยากนิดนึงนะคะแต่จะอธิบายนี่นะ ให้ดูวิธีการแก้ปัญหานะคะ นี่นะจากรูปที่มันเป็นหน้าตาแบบนี้ วิธีการแก้ปัญหาเราจะ ใช้วิธีการลากเส้นจากจุด P เข้าหาจุด Q ก็จะได้เป็นลักษณะเหมือนหลอดอันนี้ที่ครูถือวิธีการแก้ปัญหานะคะลากเส้นจากจุด P และจุด Q ขึ้นมาเมื่อลากเส้นเสร็จแล้วก็ใช้วิธีการสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาค่ะนี่นะ สิ่งที่ได้ โดยตรงนี้เป็นจุด P นี่คือจุด Q นะคะนี่นะ ใช้วิธีการสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา1รูป ประมาณนี้นะคะ นี่ จากตอนแรกมีแค่เพียง P กับ Q ตรงนี้ใช้วิธีการสร้าง ลากเส้น PQ เข้าหากันจากนั้นใช้วิธีการสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา เดี๋ยวครูดูแป๊บนึงนะคะ จะประมาณ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย โอเค ครูใช้วิธีจับตรงนี้อย่างเดียวแล้วนะคะปลายนี้คือ P ปลายนี้คือ Q ใช่ไหมคะเมื่อสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาเราต้อง เรียกสร้างจุดนี้ขึ้นมาด้วยนะคะก็คือจุด R นะคะเทียบตรงนี้เลย ซึ่ง จุด Q และจุด R นะคะเป็นจุดที่อยู่บนระนาบ x y จุดเดียวกันเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าจะมี x 2 x 2 y 2เช่นเดียวกันแต่ว่ามันต่างกันที่ความสูงนะคะเพราะฉะนั้นจะต่างกันที่ค่า z จะเป็น z 2กับ z 1นะคะต่อไปขั้นตอนการดำเนินงานแก้ปัญหาต่อมานะคะก็คือเราจะใช้วิธีการหาภาพฉายของจุด P บนระนาบ x y และภาพฉายของจุด Q บนระนาบ x y ดังนั้นภาพฉายของจุด P บนระนาบ x y แทนด้วยจุด A นะคะ ดังนั้นเมื่อมันอยู่บนระนาบ x y ใช่ไหมคะ จะมีค่าของ x ค่าของ y ออกมา ส่วนค่าของ z จะเป็น 0 ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันของภาพฉายของจุด Q ก็จะเป็น x 2 y 2 x 2 y 2 ส่วนค่า z เป็น 0 ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันอยู่บนระนาบ x y นั่นเอง จากนั้นใช้วิธีการนี่ค่ะ หาระยะห่างระหว่างจุด A และจุด C นะคะ ซึ่งระยะห่างตรงนี้เคยเรียนมาแล้วเมื่อตอนม.4 ใช่ไหมคะ ครูก็เลยจะไม่ได้อธิบายนะคะว่ามันหาได้จากยังไงนะคะ ครูขอสรุปเลยนะว่าระยะห่างระหว่าง AC เนี้ยมันสามารถหาได้จาก square root ของ x 2ลบ x 1กำลัง2บวกกับ y 2ลบ y 1ทั้งหมดกำลัง2นะคะ คราวนี้นักเรียนลองดูต่อค่ะ จาก AC เนี้ยมันมีค่าเท่ากับ PR ใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่เราได้ออกมานี่ค่ะ PR ของเราจะมีค่าเท่ากับ AC นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ square root ของ x 2ลบ x 1กำลัง2บวกกับ y 2ลบ y 1ทั้งหมดกำลัง2นี่นะคะ ตรงนี้เรารู้และว่ามันมีค่าเท่าไหร่นี่นะ PR รู้แล้ว ต่อไปค่ะ QR นี่นะคะ มันเป็นจุดที่อยู่บนระนาบ x y จุดเดียวกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือความสูงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ QR มีค่าเท่าไหร่ ก็หาได้จากนี่ค่ะ x 2ลบ x 1เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้ตอนนี้แล้วคือ PR แล้วก็ QR นั่นเอง จากนี่ค่ะความรู้เรื่องสามเหลี่ยมมุมฉาก จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหมคะ PQ กำลังสองมีค่าเท่ากับ PR กำลังสองบวกกับ QR กำลังสองใช่ไหมคะ นี่มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ PQ กำลังสองเท่ากับ PR กำลังสองบวก QR กำลังสองนะคะ ซึ่ง PR ของเรา นี่ PR ของเรามีค่าเท่ากับ AC ใช่ไหมคะ แต่เนื่องจาก AC มีค่าเท่านี้ ดังนั้น PR ก็มีค่าเท่าตรงนี้เหมือนกันนะคะ เรายก PR มาค่ะ แต่ว่าเนื่องจากตรงนี้คือ PR กำลังสองใช่ไหมคะ square root ยกกำลังสองหมดไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือนี่ค่ะ PR กำลังสองจึงมีค่าเท่ากับ x 2ลบ x 1กำลังสองบวกกับ y 2ลบ y 1ทั้งหมดกำลังสอง ต่อไป บวกใช่ไหมคะ เขียนบวกรอไว้เลย QR กำลังสอง QR ของเราคือ z1 z 2ลบ z 1แต่มันกำลังสอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ในการแทนออกมาก็จะกลายเป็น z 2ลบ z 1ทั้งหมดกำลังสองนะคะ คราวนี้นักเรียนดูต่อค่ะ สิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้ต้องการ PQ กำลังสอง แต่เราต้องการ PQ อย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ PQ ทำไงคะ ใส่ square root ลงไปค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราได้นะคะ จะได้ว่านี่ค่ะ ระยะทางระหว่างจุด P และจุด Q นี่ระยะทางระหว่างจุด P และจุด Q หรือตรงนี้ค่ะ จุด P และจุด Q หรือจากตรงนี้เลย P และ Q ระยะห่างเนี้ยมันสามารถหาได้จากตรงนี้ค่ะ PQ เท่ากับ square root ของ x 2ลบ x 1กำลัง2บวกกับ y 2ลบ y 1กำลัง2บวกกับ z 2ลบ z 1กำลัง2นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือที่มาแบบคร่าวๆนะคะ ว่าทำไมถึงได้เป็นสูตรนี้ออกมานะคะ แต่ว่ารูปที่ครูอธิบายนะคะ หรือว่า รูปสามมิติที่ครูยกตัวอย่างบางทีเนี่ยดูในคลิปมันอาจจะดูค่อนข้างงงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาบิดนะคะ แล้วครูดูในกล้องภาพมัน ค่อนข้างดูยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าอยากที่จะช่วยให้ดูง่ายขึ้นนักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนของนักเรียนดูควบคู่กันไปก็ได้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนอยากรู้ที่มาของสูตรเพิ่มเติมละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้คือสิ่งที่ครูอธิบายคร่าวๆนะคะ เพราะว่าถ้าอธิบายแบบ ค่อยๆเขียนไปเลย พร้อมกับที่พูดเมื่อกี้นี้มันก็จะเสียเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นครูเลยเขียนอธิบายตรงนี้มาก่อน แล้วก็เชื่อมโยง ชี้ให้นักเรียนเห็นเอานะคะ โอเคเนาะ หลังจากที่มาของสูตรแล้วเนาะ เรามาดูตรงนี้ต่อค่ะ นี่คือการสรุปแล้วนะคะ ว่าในการหาระยะระหว่างจุด 2 จุดในระบบพิกัดฉาก3มิตินะคะ ถ้าต้องการหาระยะระหว่างจุด P และจุด Q มันสามารถหาได้จาก square root ของ x 2ลบ x 1กำลัง2บวกกับ y 2ลบ y 1กำลัง2บวก z 2ลบ z 1กำลัง2นะคะ ซึ่งระยะทางมีหน่วยด้วยนะคะ ต้องใส่หน่วยด้วยเนาะ แต่ถ้าสมมุติมันไม่ได้ให้หน่วยมาเป็นเซนเป็นเมตร เราก็ใส่แค่คำว่าหน่วยอย่างเดียวค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะสำหรับตัวอย่างโจทย์บอกว่าจงหาระยะทางระหว่าง A และ B นะคะ ซึ่งจุด A มีพิกัดเป็น -130 จุด B มีพิกัดเป็น 513 นะคะ คราวนี้จากสูตรเลย ต้องการหาระยะ AB ใช่ไหมคะ เราใส่เลย AB เท่ากับ square root x 2ลบ x 1กำลัง2บวกกับ y 2ลบ y 1กำลัง2บวกกับ z 2ลบ z 1กำลัง2นะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ x 2ของเราจะเขียนแทนยังไงนะคะ นักเรียนคะเวลาหนูแทน x 2 x 1หนูไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเอา x 2ลบ x 1หรือ x 1ลบ x 2ขึ้นมาเนี่ย มันไปจบที่ตรงนี้ค่ะ ยกกำลัง2ค่ามันจะเท่ากันทันทีนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นหนูสามารถมอง จุด A เนี่ยเป็น x 1ก็ได้ หรือมองจุด A นี้เป็น x 2ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะทำเทียบกับตรงนี้นะคะ คือถ้าต้องการหา PQ ตั้งด้วย Q ลบด้วย P ถ้าสมมุติว่าเนี่ยเราซีเรียสกับบทนิยามเนาะ เราก็ทำตามนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราทำตามบทนิยามแล้วกันเนาะ square root ของ x 2นะคะ x 2เราก็มาจาก b นะคะ ก็คือ x 2ลบ x 1คือลบ1ใช่ไหมคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เราต้องใส่นี่ค่ะ x 2 5 ลบใส่ลบไปเลย เพราะว่าบางคนลืมลบก็เขียนแค่ว่า5ลบ1อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้อง x 2คือ5 ลบก็ใส่ลบ x 1คือลบ1นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y 2คือ1นี่ค่ะ ลบ y 1คือ3 ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ z 2คือ3ลบ z 1คือ0ทั้งหมดกำลัง2นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาหาค่ากันค่ะ 5 ลบลบ 1 ก็กลายเป็นอะไรคะ 6 ใช่ไหมคะ 6กำลัง2คือ 36 นั่นเอง บวกกับ 1 ลบ 3 1 ลบ 3 คือลบ 2 ใช่ไหมคะ ลบ 2 ยกกำลัง2คือ 4 นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ 3 ลบ 0 คือ 3 ใช่ไหมคะ 3กำลัง2คือ 9 บวกด้วย 9 ต่อไปค่ะ 36 บวก 4 บวก 9 36 บวก 4 คือ 40 ใช่ไหมคะ 40 บวก 9 คือ 49 นะคะ ต่อไปเราลองดูถอดรูทได้ไหมคะ รูท49 ถอดรูทออกมาได้เป็น 7 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่าระยะทางระหว่างจุด A และจุด B คือ 7 หน่วยนั่นเองนะคะ เรียบร้อยเนาะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาระยะทางระหว่างจุด A นะคะและจุด B ซึ่งจุด A มีพิกัดเป็น 103 และจุด B มีพิกัดเป็นลบ132 นะคะ วิธีทำเนาะเราก็เขียนเลย ระยะทางระหว่างจุด A จุด B นะคะ นี่ก็คือสูตรของมัน เราก็ใส่สูตรลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยแทนค่าสูตรนะคะ คราวนี้เรามาแทนค่าสูตรค่ะ ระยะทางระหว่างจุด A และจุด B นะคะ เราหาได้จาก ถ้าเราเอาตามบทนิยามเนาะ นี่จะเป็นชุดของ x 1 y 1 z 1 นี่จะเป็นชุดของ x 2 y 2 z 2 เนาะ ถ้าเราทำตามบทนิยาม จะไม่ตามบทนิยามก็ได้ จะเอานี่ลบนี่ก็ได้ หรือจะเอานี่ลบนี่ก็ได้นะคะ แต่ให้เหมือนกันเลย ถ้าจะเอาหลังลบหน้าก็ต้องหลังลบหน้าหมดเลย ถ้าจะเอาหน้าลบหลัง ก็ต้องเอาหน้าลบหลังหมดเลยนะคะจะได้ไม่งงเนาะ มาคราวนี้เรามาดูค่ะ ตัวนี้เนาะ ให้ x 2นะคะ ลบ1 x 1โทษทีค่ะ x 2ลบ x 1กำลัง2บวกกับ y 2ลบ y 1กำลัง2บวกกับ z 2ลบ z 1ทั้งหมดกำลัง2มาคราวนี้มาหาค่ากันต่อค่ะลบ1ลบ1เป็นเท่าไหร่คะลบ1ลบ1เป็นลบ2ใช่ไหมคะลบ2ยกกำลัง2เป็น4นั่นเองบวกกับ3ลบ0 3ลบ0มีค่าเท่ากับ3 3กำลัง2มีค่าเท่ากับ9นั่นเอง2ลบ3 2ลบ3มีค่าเท่ากับลบ1ลบ1ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเองเนาะ คราวนี้มาหาผลบวกกัน4บวก9บวก1เนาะ9บวก1มีค่าเป็น10 10บวก4เป็น14นั่นเองนะคะถอดค่ารูทได้ไหม ถ้าถอดไม่ได้ก็คาทิ้งไว้อย่างเดียวเลยอย่างนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นระยะทางระหว่างจุด A และจุด B มีค่าเท่ากับ square root 14 นั่นเองนะคะใส่หน่วยด้วยเรียบร้อยค่ะ